ตลาดวีแคชครับอ่าแล้วก็ชุดตรวจการน้ำจืดนะฮะตามไล่ล่าจระเข้จระเข้ เดี๋ยว จระเข้เลย ติดตามได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยนะครับวันนี้ผมซูซี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่
ค่ะ ไม่สบายเป็นกูอีกใหญ่
บ้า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 
เป็นกูซูซี่
ผมเป็นซูซี่เด้ออ่าเด้อ
มัน มันเป็น
อ่าเด้อเด้อ แล้วก็ไม่ห้ามเลย
<laughs>
ค่ะและทั้งหมดนี้ก็คือสถานการณ์ข่าวจริง
ยังไม่พูดพออีกเลย
ครับต่อมาเราไปดูกันดีกว่านะฮะแบบว่าเป็นความน่ารักของน้องแมว
น้องแมว
น้องแมว อ่าตัวใหญ่มากเลยนะฮะ
ตัวตัวใหญ่มาก
จะมาขูดรถทำไม อืม โอ้ยอะไรวะเนี่ย
แล้วว่าไปมันตบมืออื้อตอบกันด้วยเลย
ไม่รู้